สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่าน และศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโล ผมภูผาเพชรทองกับช่องร้อยเรื่องพุทธคุณอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มีเรื่องของหลวงพ่อกวยชุตินทโล มาบอกเล่าให้ฟังเหมือนเดิม เรื่องวันนี้น่าสนใจเป็นอย่างมาก เป็นประสบการณ์ที่เกี่ยวกับสิงห์ของหลวงพ่อ หลวงพ่อกวยท่านเคยได้สร้างสิงห์ไว้หลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะที่เป็นโซนตะกั่วหรือจะเป็นเนื้องาที่ใช้งาช้างแกะก็จะมีอยู่2ประเภทที่ทันหลวงพ่อ แล้วสิงห์รุ่นนี้ก็เกิดอิทธิปาฏิหาริย์อยู่ครั้งหนึ่ง วันนั้นพอดีผมเข้าไปในกลุ่ม Facebook และพอดีผมเห็นพี่คนหนึ่งเขาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เขาใช้อยู่ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในความฝันของเขา แต่ถ้าเกิดว่าใครเชื่อเรื่องคุณไสยมนต์ดำจะเชื่อเรื่องนี้เป็นอย่างมาก มันเป็นบทความสั้นๆที่พี่เขาเขียนเอาไว้นะ แต่ผมว่าน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะผมอ่านปุ๊บ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย นี่แหละบารมีหลวงพ่อที่มาคุ้มครอง แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับประโยคนึง ที่หลวงพ่อท่านเคยพูดเอาไว้ หรืออาจจะมีกลุ่มคนไหนกล่าวอ้างคำนี้ขึ้นมา อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมขอเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันว่าเป็นหลวงพ่อเคยพูดเอาไว้แล้วกัน ที่มีประโยคนึงบอกว่ามีของที่กูสร้างกูเสกติดตัวเพียงแค่ชิ้นเดียว ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมา กูไม่ช่วย มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าอาจารย์ เรื่องราวเนี้ยมันสอดคล้องกับคำคำนี้มากๆ แล้วมันก็เข้าไปคาบเกี่ยวกับคำว่าคุณไสยมนต์ดำด้วย เราย้อนกลับไปในวันที่หลวงพ่อกวยชุตินทโล ท่านไปศึกษาหาวิชาความรู้ หนึ่งในเกจิครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ไปขอวิชา นั่นก็คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ และศาสตร์เอกลักษณ์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพในการสร้างเครื่องรางของขลัง หนึ่งก็คือมีดหมอที่หลวงพ่อกวยได้มาอย่างชัดเจน 2 ผมว่าน่าจะเป็นสิงห์ที่หลวงพ่อกวยท่านก็สำเร็จวิชานี้มาจากหลวงพ่อเดิมเช่นกัน เพราะในสมัยที่หลวงพ่อเดิมท่านมีชีวิตอยู่ เหตุที่ท่านสร้างสิงห์ขึ้นมาเนี่ย ผมเคยไปทำประวัติของท่านเรื่องการทำสิงห์ของหลวงพ่อเดิม ท่านมีเหตุผลของท่าน แล้วพุทธคุณของสิงห์เนี่ยโดดเด่นมาก2อย่างที่หลวงพ่อเดิมท่านเคยบอกไว้ 1ก็คือเมตตามหานิยมชั้นสูง ขอขีดเส้นใต้คำว่าชั้นสูงเนี่ยนะครับ เมตตามหานิยมชั้นสูง 2 ตบะอำนาจบารมี หรือเดชอำนาจบารมี นี่คือ2เหตุผลที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างสิงห์งาแกะขึ้นมา เพื่อจะแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ แล้วกลุ่มลูกศิษย์เหล่านั้นที่ท่านอยากจะแจกจ่ายให้ นั่นก็คือคนที่ทำงานสายการแสดง ไม่ว่าจะเล่นลิเก หรือโขน หรือตีตะโพนตีกองตีระนาด คนเหล่านี้หลวงพ่อเดิมท่านอยากจะทำ สิงห์แล้วก็มอบให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ เพราะว่า กลุ่มคนเหล่านี้หลวงพ่อเดิมท่านเคยพูดว่าคนที่ทำงานสายนี้จะต้องใช้ความเมตตามหานิยมมากหรือต้องใช้เครื่องรางของขลังที่เป็นมหานิยมชั้นสูงนั่นก็คือสิงห์ที่จะเหมาะกับเขาเพราะการสายการแสดงพวกนี้เมื่อทำไปแล้วจะต้องให้คนเห็นให้คนรักให้คนเมตตาเมื่อมีคนรักคนเห็นคนเมตตาเราเขาก็จะมาดูการแสดงเขาก็จะมาชื่นชมในผลงานของเรา แล้วถ้าเกิดว่าเริ่มมีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียดสองอย่างมันจะมาพร้อมกันอยู่แล้วทั้งคนรักและคนเกลียดคนเกลียดหรือคนไม่ชอบก็มีบางทีเราอาจจะไปทำอะไรขัดใจใครเขาอาจจะไม่ชอบในสิ่งที่เราทำก็ได้หลวงพ่อเดิมเลยให้สิงห์เนี่ยไปใช้เพราะสิงห์พุทธคุณอีกอย่างหนึ่งของสิงห์ก็คือตบะอำนาจบารมีเมื่อมีสิงห์ติดตัวแล้วมีทั้งเมตตามหานิยมชั้นสูงและตบะอำนาจบารมีตบะอำนาจบารมีคืออะไรคือ ใครที่เห็นเราแล้วจะได้เกรงในเดชอำนาจบารมีของเราจะได้ไม่กล้ามาหาเรื่องเราหลวงพ่อเดิมท่านกลัวเพราะกลุ่มคนเหล่านี้หลวงพ่อท่านเคยบอกว่าเขาไม่มีวิชาอาคมที่จะมาปกปักรักษาคุ้มครองตัวเองจึงต้องนำวัตถุมงคลเหล่านี้ไปช่วยเขา ให้เขามีชีวิตที่ดีให้เขาได้รับสิ่งดีๆกลับมาแล้วใครก็จะได้ไม่ต้องมาหาไม่ต้องมากล้าหาเรื่องเขาเพราะว่าสิงห์คือเดชอำนาจบารมีด้วยนี่แหละพุทธคุณที่โดดเด่นของสิงห์ทั้งสองอย่างที่หลวงพ่อเดิมตั้งใจสร้างแล้วหลวงพ่อกวยก็คือศิษย์หลวงพ่อเดิมที่ได้รับศาสตร์วิชานี้มาเต็มๆแล้วหลวงพ่อกวยท่านก็ได้มาทำสิงห์ที่เป็นของท่านเองด้วย ที่ผมเคยไปอ่านในประวัติมาเคยเขียนในหนังสือพระเก่าๆอยู่ฉบับหนึ่งนะเขาเขียนไว้ว่าที่หลวงพ่อกวยท่านทำสิงห์ขึ้นมาจะมีเป็นงาแกะ จะมีเป็นบล็อกโรงงานแล้วก็จะมีเป็นบล็อกที่ท่านกดพิมพ์เอง นะที่ท่านทำขึ้นเองที่วัดเลยพิมพ์นี้ก็จะสวยเหมือนกันนะที่เห็นเขาถ่ายภาพลงมาให้ดูแล้วที่สำคัญเรื่องนี้ ที่มันเกิดขึ้นนะก็คือผมได้ไปอ่านบทความหนึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องคุณไสยมนต์ดำมากนะเพราะผมเคยโดนกระทำเรื่องนี้มาด้วยผมจึงอยากจะเอาเรื่องนี้มาตีแผ่ให้ฟังผมว่ามันน่าสนใจมากและด้วยเดชอำนาจบารมีของหลวงพ่อกวยชุตินทโลปกปักรักษาคุ้มครอง ลองฟังเรื่องนี้ดูที่พี่เขามาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาชื่ออะไรผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้ถ้าเกิดว่าพี่เขาดูคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขออนุญาตแล้วขอขอบคุณพี่ด้วยนะเอา เรื่องราวของหลวงพ่อมาเผยแผ่บารมีร่วมกัน พี่เขาเขียนไว้ว่า มีวันหนึ่งเขาได้หลับไปแล้วก็ช่วงเวลาประมาณใกล้ๆเช้าแล้วประมาณช่วงตีสี่ตีห้าเขาได้ฝันในความฝันเขาฝันว่าเขาได้ไปอยู่ในเรือนไม้แห่งหนึ่งและเขากำลังยืนอ้วกอยู่หน้าประตูเรือนไม้ ขณะที่เขากำลังยืนอ้วกนั้นอ้วกที่มันอ้วกออกมามันเป็นหนังยางเส้นใหญ่ๆมัดรวมกันอย่างละ3เส้นอ้วกออกมาเป็นกระจุกกระจุกหลายๆชุดมีหนังยางเต็มไปหมดเลยในความฝันเขาแบบตกใจมากหูยร้องเสียงหลงเหมือนกันที่เห็นอ้วกตัวเองออกมาแบบนั้นแล้วก็ได้ยินเสียงแว่วมา มีเสียงแว่วมาในหูเขาบอกกับเขาว่า ทำอะไรมันไม่ได้ หลวงพ่อกวยช่วยมัน มันเป็นศิษย์หลวงพ่อกวย หลังจากเสียงนั้นแว่วมาเสร็จก็เป็นเสียงของสิงโตที่มันคำรามขึ้นมาจนทำให้เขาตกใจแล้วก็สะดุ้งตื่น นี่คือความฝันของเขาสั้นๆถ้าเกิดว่าคนมองว่า มันเป็นแค่ความฝันก็คือมันเป็นแค่ความฝันแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าคนชอบเรื่องคุณไสยมนต์ดำหรือเกี่ยวกับวิทยาอาคมที่มันมองไม่เห็นผมเป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับประวัติและผมก็เคยเป็นคนที่ถูกกระทำด้วยคุณไสยมนต์ดำเหมือนกันผมเลยเชื่อเรื่องนี้ค่อนข้างมากและผมก็เลยมองเรื่องนี้ว่าพี่คนนี้ กำลังถูกคนที่เขาคิดไม่ดีกับพี่เขากำลังทำคุณไสยมนต์ดำใส่เขาทำมาแล้วด้วยแต่ทำอะไรไม่ได้ด้วยหลวงพ่อกวยมาช่วยเขา ด้วยอำนาจบารมีอิทธิ บารมีของหลวงพ่อกวยที่มีเหนือกว่าคนคนนี้ที่มาทำคุณไสยมนต์ดำใส่เขาอ่ะ เขาเลยรอดพ้นจากคุณไสยมนต์ดำครั้งนี้ไม่ได้การที่เขาอ้วกออกมาในความฝันเนี่ยมันก็เป็นเหมือนนิมิตของเขาอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อมาบอกว่าเขาปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะแล้วสิ่งไม่ดีเหล่านั้นอ่ะมันออกมาแล้วนะหลวงพ่อช่วยแล้วนะแล้วไอ้คนที่มันจะมาทำไม่ดีกับคุณน่ะ หลวงพ่อจัดการมันให้แล้ว และคุณมีของดีของหลวงพ่ออยู่ก็คือเสือก็คือสิงห์นะสิงโตก็คำรามด้วยอำนาจบารมีของสิงโตที่หลวงพ่อปลุกเสกขึ้นมาดุจดั่งมีชีวิตเลยนะ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากมันอาจจะเป็นบทความที่สั้นมากแต่ผมว่ามันกินใจมากมันจึงทำให้ไปสอดคล้องกับคำว่ามีของกูสร้างและเสก ติดตัวเพียงแค่ชิ้นเดียวถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมากูไม่ช่วยมึงอย่ามาเรียกกูว่าอาจารย์มันสอดคล้องกับคำนี้มากหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมันมีหลายคำที่คนที่ศรัทธาในบารมีหลวงพ่อ เขาแต่งขึ้นมาก็มี แต่งขึ้นมาเพราะด้วยความศรัทธานะเขาไม่ได้แต่งขึ้นมามันไม่มีคำที่ไม่ดีเลยนะคุณลองไปฟังดูดีๆนะผมเห็นบางคนแบบแอนตี้มากเลยบอกว่าเฮ้ยคำเหล่านี้มันแต่งขึ้นมาเฮ้ยคำเหล่านี้มันไม่ใช่คำที่หลวงพ่อพูดอาจจะใช่อาจจะไม่ใช่คำที่หลวงพ่อพูดจริงๆแต่ว่าคำเหล่านี้ที่เขาแต่งขึ้นมามันอาจจะกลั่นออกมาจากหัวใจของเขาที่ศรัทธาหลวงพ่อ แต่ทุกคำที่มีมาไม่ว่าจะเป็นคำไหนก็แล้วแต่เหมือนคำนี้อาจจะมีคำว่ากูมึงใส่ลงไปมั่งให้มันเกิดอรรถรสในการรู้สึกสัมผัสว่าเราศรัทธาในหลวงพ่อหลวงพ่อพูดกับเราประมาณนี้แต่แท้จริงแล้วแต่ละสิ่งแต่ละคำแต่ละประโยคที่มันออกมาทั้งหมดคือสอนให้เราศรัทธาสอนให้เราตั้งมั่นในครูบาอาจารย์ให้เรายึดมั่นให้เราเคารพศรัทธาครูบาอาจารย์เปรียบเหมือนหลวงพ่อกวยที่ท่านจะยกครูของท่านเป็นใหญ่ที่สุด จะไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหา คิดไม่ดีคิดร้ายกับครูสังเกตดีๆนะเพราะหลวงพ่อกวยจะเป็นคนที่ศรัทธากับครูบาอาจารย์มากถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิครูบาอาจารย์ที่สอนลูกศิษย์มาดีมากแล้วก็มันเลยทำให้ลูกศิษย์มีพลังในการอยากจะแต่งเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมาถ้าเกิดว่ามันแต่งถ้าเกิดว่าเขาเหล่านี้แต่งมาแล้วมันเป็นคำที่ไม่ดีสอนให้เราลบหลู่ครูบาอาจารย์ให้เราทำไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรเชื่อและเราก็ควรจะผลักไสคำพวกนี้ออกไปแต่ทุกๆคำที่มันมีออกมาเหล่านี้ผมว่าเขาก็สอนหรือว่าพูดถึง ให้เรารักและเคารพและศรัทธาในครูบาอาจารย์เป็นที่ตั้งแล้วครูบาอาจารย์จะมาช่วยเราในวันที่เราตกทุกข์ได้ยากหลายๆคนเคยเจอประสบการณ์กับหลวงพ่อกวยหลายๆคนเคยตกทุกข์ได้ยากหลายๆคนเคยหลังชนฝาหมาจนตอกไม่มีทางไปแล้วก็ไปขออำนาจบารมีของหลวงพ่อกวยมาช่วยแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ เช่นเดียวกับผมเหมือนกันผมก็เคยมีประสบการณ์หลายๆอย่างเกี่ยวกับหลวงพ่อกวยชุตินทโลเหมือนกันผมก็มาจากคนที่ เคยศรัทธาแล้วก็ไม่เชื่อถือไม่อยากเก็บวัตถุมงคลท่านแล้ววันหนึ่งผมก็มามีประสบการณ์กับท่านผมจึงมาเก็บวัตถุมงคลของท่านและเรื่องราวในช่องของเราจะเห็นได้ว่าจะมีเรื่องหลวงพ่อกวยเยอะมาก แทบจะเยอะที่สุดเยอะที่สุดเลยไม่ต้องแทบจะคือเยอะที่สุดเลยนี่ก็เป็นเรื่องราวของสิง หลวงพ่อกวยนะแล้วก็เอาว่าเป็นคลิปนี้มันเป็นเรื่องราวประสบการณ์เรามานั่งพูดคุยกันใครมีอิทธิปาฏิหาริย์ประสบการณ์อะไรก็สามารถนะครับแชร์ลงมาได้เลยนะถ้าเรื่องไหนน่าสนใจนะผมพอจะมีข้อมูลร่วมเข้าไปด้วยนะผมก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอหรือมานั่งพูดคุยกันแบบนี้สบายๆมั่งนะเปลี่ยนแนวบรรยากาศมั่งนะจะได้ให้ได้เห็นหน้าเห็นตากันจะได้รู้สึกใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน <laughs> โอเคนะครับนะก็เรื่องราวของสิง หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อกวยนะที่คาบเกี่ยวกันเนาะเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณนะก็จบไปนะครับนะก็มันทำให้เรามั่นใจได้เลยนะกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยไม่ว่าท่านจะใช้อะไรหรือบูชารุ่นไหนก็แล้วแต่ของหลวงพ่อนะผมเชื่อว่าหลวงพ่อคุ้มครองทุกท่านหมด นะครับนะแต่ว่ารูปลักษณะวัตถุมงคลแต่ละคนที่ได้ไปมันอาจจะแตกต่างกันไปนะก็แล้วแต่ใครจะได้แบบไหนไปละกันนะไม่ว่าจะทันยุคหรือย้อนยุคขอให้ศรัทธาอย่างตั้งมั่นในหลวงพ่อกวยชุตินทโลรับรองหลวงพ่อท่านจะช่วยเหลือทุกคนท่านเมตตากับศิษย์ทุกคนจริงๆดังคำที่ทุกคนว่าไว้จริงๆนะครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวจะหาเรื่องราวดีๆเด็ดๆโดนๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับนะรอบนี้ไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ